รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เข้ามีส่วนร่วมตั้งจิตให้ใสๆชื่นบานผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตกำจัดโรค สิ่งที่เราอธิษฐาน จะเป็นพลังเกิดความสำเร็จในต่างประเทศนะครับ เป็นเจ้าภาพกฐินยังไม่ทันถึงวันทอดกฐินท่านนำกับท่านอาจารย์ปัทมาเก่งเขตกิจนะครับ ท่านเจ้าว่า พระเดชพระคุณพระราชบรมเมธาจารย์นะครับ คุณวัฒนาจิตรานุรักษ์นะครับ เป็นพระโบราณท่านกล่าวไว้ นกจะบินได้ดีต้องมีขนเกิดเป็นคนต้องมีพวกสะดวกกว่า เป็นครับ อายุวัฒนะมหามงคล ขณะนี้ท่านณัฐวีแน่นอนพร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคือท่านบุษบาบุญญลักษณ์นะครับ มาทำบุญมาถึงก็มาทำเลยนะครับขออนุโมทนา การ เกิดความร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขทุกประการเป็นลำดับมานะครับ ท่านต่อไปครับเรียน กับพี่น้องที่เคารพครับในขณะนี้นะครับ ได้ถวาย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต พุทธังสรณังคัจฉา
ทุติยา
สรณังคัจฉา
ต
คัจฉา
ตติยามปีสังฆังสรณ
นังคัจฉา
ปานาติปาตา เวรมณี กาเมสุมิหา จารา เว
เมรยะมัชฌะปมาทฐานา
จาสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รับรู้ด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม ลูกศิษย์คนนี้ขอน้อมบุญทั้งปวงให้กับหลวงพ่อไพบูลย์
สามารถถวายได้ในกำหนดการนี้เลยครับ ผ้ามีสารบริวารทั้งหมดด้วยนะครับคือพระไตรมนชัยแห่งพระคุณกัญญาเอาครับคุณกัญญาครับ
ปัญญา ดีคุณ สาธุ
ขอเรียนเชิญคุณ
เด็กๆตื่นครอบครัวมา
ท่านที่เดินลงจากศาลานะครับคณะกฐินจะมี เชิญครับ
ท่านพลตำรวจตรียุทธนา
เชิญครับ
ยอดบุญมารับของที่ระลึก
นะครับ แต่ลงไปนะครับไปหอยแครงจะมีนะครับรายชื่อโต๊ะแต่ละท่านผู้ว่านะครับราชการ
สร้างบุญบริสุทธิ์บุญบรรลุอุปถัมภ์ ทุกท่านได้บริจาค ปัจจัยไทยธรรม นะครับ